เออแต่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยเคลียร์เรื่องนี้ก่อนเคลียร์เรื่องนี้ก่อน
เขียเขียเขียลายเขียลาย
ตัวแกเนี่ย
ทำไม
ตกลงมาอยู่ประจำกับวงเลยใช่ไหมเนี่ย
จ้ะ
นึกแล้วตามจังเลยขนาดพิษณุโลกก็ไปโอ้โหนี่ยังตามมานี่อีก
ไว้ช่วยไม่ได้น้องหลำสวย
เอางี้อยู่ได้แต่ว่าไม่มีค่าตัว
เอาแล้วกันพูดเข้าหูไหมเนี่ย เออแล้ว
อ่ะสำหรับรอบนี้นะฮะบัตรธรรมดาเหมือนเดิมนะครับในจังหวะตะลุงเสนอผลงานเพลงที่มีชื่อว่าตีเมีย
โอ้ไขคอวะนาตีเมียเนี่ย
ผมมีเมียเพิ่งได้เสียกันมาไม่นานเช้าต้องไปทำงานให้เธออยู่บ้านแต่เพียงคนเดียว พอเผลอแล้วเธอก็หนีไปเที่ยวกลุ่มใจจริงเชียวเธอหนีไปเที่ยวแต่เพียงลำพัง รู้มานานจะไปมันครั้นยังไม่ตายเพลอต้องควงผู้ชายตอนเช้าเล่นไพ่บ่ายไปดูหนัง พอเผลอแล้วเธอไปควงกับใครบ้างจับได้ภายหลังพี่ก็ยังให้อภัย โอ้ เมียเอ๋ยเราเคยรักกัน ไม่น่าแปรผันที่แทบจะกลั้นใจตายรักก็รักหวงก็หวงดังดวงใจจะฆ่าให้ตายก็ทำไม่ได้สักที เมียเอ้ยเมียเป่าคลอเคลียรักเมียเพียงใดน้องไม่เคยเห็นใจเอาไว้ไม่ได้ต้องตีต้องตี ตีแค่ไหนแล้วยังไม่เห็นใจพี่ค่ำคืนวันนี้พี่จะต้องตีให้แทบตาย แม่ต้องขอขอบคุณไปยังแม่ค้าข้าวหลามนะฮะโอ้โหนำข้าวหลามมาให้ตั้งกระบอกนึงเนี่ยโอ้โหโอ้โหแล้วคนเป็นสิบจะแบ่งกันกินกันยังไง
โอ้อย่าว่าแต่แบ่งเลยยังได้พาให้มันด้วย
สงสัยเอามาให้ดมมั้ง โอ้ เมียเอ้ยเราเคยรักกัน ไม่น่าแปรผันพี่แทบจะกลั้นใจตายรักก็รักห่วงก็ห่วงดังดวงใจจะฆ่าให้ตายก็ทำไม่ได้สักที เมียเอ้ยเมียเป่าขอเคลียรักเมียเพียงใดน้องไม่เคยเห็นใจเอาไว้ไม่ได้ต้องตีต้องตี ตีแค่ไหนแล้วยังไม่เห็นใจพี่ค่ำคืนวันนี้พี่จะต้องตีให้แทบตาย อ้าวเฮ้ยเฮ้ยใครเอาข้าวหลามไปไหนแล้ว
มีใครได้เอาไปหรอกแม่ค้าเขาเอาคืนไปแล้ว
สงสัยจะเคือง
เปล่าเขาไปพา
อ๋อ อ่าหมดรอบนะฮะในจังหวัดตะลุงนะครับแล้วก็รอบต่อไปนี้ขออภัยบัตรธรรมดานะครับรอบต่อไปนี้เป็นรอบเหมาของเด็กวัดนะฮะเด็กวัดอู่ทองเหมานะครับในจังหวะกลองยาว เฉพาะเด็กวัดเท่านั้นนะฮะเนนไม่เกี่ยวนะครับ
เอาแล้วที่โกนหัวมันนะนะ
ไม่ใช่
อ๋อนั่นทิศทิศ เออทิศเด็กเขาเพิ่งศึกไปเขายังไม่ไปไหนมันก็ยังรู้วัดเลยนะ
เพิ่งศึกเพิ่งศึกนะฮะ
เอาเอาเอา
นะฮะเอ่อบัตรธรรมดาท่านไม่เกี่ยวข้องอย่าขึ้นมานะครับประเดี๋ยวมันจะมีปัญหาตามมานะครับนะฮะให้ความร่วมมือกันหน่อยนะครับ